สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TRNอ่านข่าว วันนี้ขอนำเสนอข่าว อุ๊งอิ๊งโพสต์แล้ว หลังดราม่าถล่มชมพู่ ซุปตาคนดังร่วมงานแต่งตัวเองที่ฮ่องกง ดราม่าถล่มดาราร่วมงานแต่ง ชมพู่ อารยา หลังควงน็อต วิศรุต สามี ร่วมยินดีในงานแต่งอุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตร พร้อมร่วมเฟรมกับอดีตนายก ยิ่งลักษณ์ ชินวัตร นอกจากสาวชมก็ยังมีคนในวงการบันเทิงอีกมากมาย ที่ยกครอบครัวไปงานแต่งถึงฮ่องกง อาทิ ปันปันสุทัตตา ลิเดียสรันรัตน์ แนนปิยดา ไอซ์อภิษฎา ไฮโซแพท อดีตหวานใจนางเอกแมทภีรนีย์เป็นต้น ทำเอาอุ๋งอิ๋งถึงกับต้องโพสต์ลงไอจีสตอรี่ว่า งงใจกับคนว่าดาราที่มาร่วมงานแต่ง นอกจากเขามีแฟน เลิกกับแฟน โลกต้องรู้แล้ว เขาไปงานแต่งใคร ยังต้องโดนว่าอีกหรอ ลองทำใจนิ่งๆ ไม่ว่าใคร ไม่เกลียด ไม่โกรธดูบ้าง โลกมันจะดูโล่ง โปร่งขึ้นมากๆ จริงๆนะ ไม่ได้บอกให้โลกสวยนะคะ แค่ลองปล่อยวางขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด เพื่อนๆท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ วันนี้ TRNอ่านข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆ พบกันใหม่ข่าวต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ